กี่ยวเขาแล้วเหรอวะครับ อ๋อ ขายแล้วเนาะมีแต่เศรษฐีด้วยนี่ครับ <laughs> ส้มหมูแม่ๆกำลังฮิตนะครับผม มันกำลังเบาเรื่องราคาเขากันอยู่ราคาเขาดีดีปีนี้เนาะครับเนาะ <laughs> ส้มหมูนะครับส้มหมูกลุ่มแม่ๆกำลังเฮ็ดอยู่อันนี้เป็นส้มหมูสูตรโบราณพวกหนึ่งมีหาฮอจัดโปรนะครับ เป็นโปรเดือนสุดท้ายของปีเนาะ เดือนสิบสองนะครับเนี่ยเดือนธันวา หมูยอไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับหนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่ง สี่แท่งน้ำยำด้วยหนึ่งขวดคือเก่าคือเดิมแถมส้มหมูสูตรโบราณที่แม่ๆกำลังนั่งทำอยู่นี่นะครับผมหลังจากเสร็จภารกิจเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ <laughs> ระวังรอเงินประกันรายได้เขาอยู่ <laughs> แหมให้ส้มหมูนะครับผมแถมมาให้เลยนะครับผมหนึ่งพวงห้าห่อแบบนี้เอาไปกินไปชิมดูนะครับ เป็นของขวัญจากแม่ๆนะครับผมก่อนปีใหม่เนาะหมูยอสี่แท่งน้ำยำหนึ่งขวดส้มหมูหนึ่งพวงสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีครับบ่ได้จะเอาฟาวกดสั่งเด้อนะครับเพราะว่าเฮ็ดได้บ่หลายได้ได้เงินประกันเขาว่ามาเฮ็ดได้นี่ต่อไปงอได้นี่
เอาเด้อ
เปล่าเอาเด้อ แม่นบ่ตาหนึ่งบ่พ่อแล้วนี่บ่พ่อตานี่บ่พ่อพอมีคนจองแล้วผมว่า